สำหรับไททันใหม่นะครับ ปีนี้ก็จะมีการเปลี่ยน minor change ใหม่ๆครับผมก็อย่างแรกเลยที่เห็นนี่จากปกติจะเป็นสีเงิน อันนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะครับผมแล้วก็ทางด้านข้างอย่างนี้ครับผม ก็จะเป็นกระจกมองข้างสีเงินก็จะเปลี่ยนเป็นกระจกมองข้างสีดำเงาอย่างนี้เลยครับผมดำๆดุๆเลย แล้วก็มือจับอย่างนี้ครับผมจากมือมือมือจับสีเงินโครเมียมอย่างนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวไปดูจุดต่อไปกันครับ ก็จะมี ห้า จุดหลักๆครับผมส่วนอันนี้จะเป็นจุดที่ สี่ ก็จะเป็นมือเปิดด้านท้ายนะครับผมก็จะเป็นสีดำเท่ๆเลย แล้วก็ ตัวตัวนี้ครับผมก็คือราคาจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นมานิดหน่อยจะเพิ่มขึ้นมา สามพัน บาท อย่างตัวนี้ หกแสนแปดหมื่นสามพัน ก็จะเป็น หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมแต่ก็จะมีข้อดีก็คือลูกค้าเนี่ยส่วนมากจะชอบสีดำแต่งดำเข้มๆแต่งดำดุๆยิ่งรถสีดำเนี่ยมันจะดำกลืนหมดเลย แล้วก็คือเข้มมากแล้วก็คือหล่อมากก็คือ สามพัน บาทผมว่ามันคุ้มมากเลยครับผม